วัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE กันนะครับสำหรับการตั้ง Foot Chocolate นะครับให้เข้ากับ Valeton GP-5 นะครับนะอ่ะโอเคครับมาดูวิธีการเริ่มต้นกันนะครับอ่ะหลายๆคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการตั้ง Foot Chocolate เนี่ยนะครับค่อนข้างยากแล้วก็ไม่เสถียรด้วยนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเนี่ย เราต้องอัปเดต Firmware นะครับของ Foot Chocolate ให้เป็นปัจจุบันก่อน แล้วกันนะครับ นะครับนะอัปเดตโดยการใช้แอปนี้ก็ได้นะครับแอป นี่ครับ เนี่ย Synco OTA นะครับเนี่ย ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่ออัปเกรดก่อนให้เป็นปัจจุบันล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมได้ลองอันนี้คือต้องบอกปัญหาก่อนนะครับผมได้ลอง เชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเจ้าโทรศัพท์เนี่ยนะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาตั้งค่ามันไม่ได้นะครับก็เลยมาลองใน iPad ดูนะครับนะ iPad บางตัว ก็ บลูทูธหลุดหลุดดับดับ แต่ตัวเนี้ย ได้ปกติเลยนะครับนะก็คือเราต้องเขาเรียกว่า ลบแล้วลงใหม่ นะครับหมายถึงว่าตัวโปรแกรมมันนะครับนะแต่ตัวโปรแกรมของQ เนี่ยนะครับนะตัวเนี้ยนะครับ Q Stu เนี่ยนะครับนะมันต้อง ลบแล้วลงใหม่แล้วก็ลองเชื่อมต่อใหม่นะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนี่คือผมพูดถึงภาพรวมของมันเลยนะครับ กด2ปุ่มนี้นะครับ B กับ C ค้างไว้ เป็นการเปิดปิดบลูทูธเห็นไหมครับบลูทูธจะ กระพริบกระพริบเห็นไหม อันนี้มันคือมันเชื่อมต่ออยู่นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับเลื่อนมาถ้าใช้เป็น ช็อกโกแลตพัดนะก็เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับมันจะมี O นะครับ U O H นะครับ H ก็คือการใช้งานก็คือเลื่อนมาทางขวาจะเป็นการใช้งาน นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ผมตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันไปแล้วก็ฟังกันไปเพลินๆนะครับ อันที่1ผมจะตั้งไว้เป็น87นะครับในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นแสงนะครับ87 88 89 90แล้วก็กดค้างเนี่ยนะครับจะเป็น91อันนี้กดค้างก็จะเป็นเลขอะไรอะ86อันนี้คือแล้วแต่เราจะตั้งนะ อันนี้กดค้างเป็น92เป็น rhythm นะครับอันนี้ก็กดค้างนะครับเป็น85เป็น clean ambient นะครับ โอเคมาดูด้วยวิธีการก็คือเราก็เลื่อนมาที่ U นะครับ นะเลื่อนมาที่ U นะครับแล้วก็เปิด บลูทูธนะครับโอเคพอเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บเราก็มาดูหน้าตาของนี้เลยนะครับ ใช้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับมันจะได้เสถียรแล้วมันก็ เรียกได้เลยว่ามันจะ ดีกว่าเดิมอะ <laughs> นะครับผมลองอัน เดิมแล้วมันก็ไม่ได้นะบางทีเราก็ปวดหัวเหมือนกันว่ามันทำไมถึงไม่ได้นะครับผมก็หาคำตอบจนมันได้นะครับว่าแบบว่ามันต้องอัปเดตใหม่แล้วก็สำคัญคือมันจะต้อง ไง ต้องตั้งค่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ยังไงก็ลองดูนะถ้าเกิดใครไม่ได้ก็ลองดูคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับโอเคถ้ามันสะท้อนต้องขออภัยนะครับผมก็เลือกมาเป็นโหมด Advanced Custom Mode นะครับเหมือนกับทุกๆคลิปนั่นแหละที่เราดูนั่นแหละครับ แต่วิธีการของผมนะครับก็คือจะ ตั้งนะครับ A อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับว่าผมตั้งเป็นยังไงนะครับโหมดเนี่ยผมใช้Short Charge นะครับก็คืออันสุดท้ายเลยนะครับเลือกอันสุดท้ายนะครับ Short Charge Bank A แล้วก็ Long Charge Bank B อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนะ โอเคมาดูวิธีการตั้งค่าของผมนะครับ A นะครับก็ จะตามนี้เลยนะครับ เลือก CC อันบนเป็น 0 อันล่างเป็น 87 87 ในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าผมต้องการที่จะควบคุมใน preset ที่ 81 เอ้ย 87 โทษทีนะครับเป็นเสียง clean นะครับเสียง clean ของผมตั้งไว้เป็น 87 แล้วก็ต่อมาอย่าลืมกด save ด้วยนะครับถ้าคุณไม่กด save นะครับมันจะไม่ save นะครับต้องกด save ด้วย ต่อมา B ถ้าของคุณไม่มีก็กดบวกได้เลยนะครับของผมมีแล้วนะครับ B เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับข้างบนเป็น0แต่ข้างล่างจะเป็น 85 B หมายความว่าอะไรหมายความว่ากดค้าง แล้วให้ไปที่เลข 85 ก็คือ preset ที่ 85 ง่ายๆเลยเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยนะ แค่นี้เองครับ แล้วก็อย่าลืมกด save อันนี้ผมให้ดูของผมนะครับที่ผมใช้งานเนาะต่อมา B นะครับก็เหมือนกันครับผมใช้ short charge นะครับแล้วก็ long charge นะครับนี่ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายไว้ให้ตัวผมเองดูด้วยแหละเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมกลับมาย้อนดูแล้วมันงงๆอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยถ่ายไว้ให้ตัวเองดูด้วยนะครับ ใครเข้าใจก็ดูตามไปได้เลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะโอเค Bank A นะครับผมจะเริ่มต้นด้วยที่preset ที่ 88 นะครับ 88 ในที่นี้ก็คือ preset rhythm นะครับ rhythm 1นะครับ88นะครับ แล้วก็ B เนี่ยเป็น 92 92 ก็คือ rhythm ที่ 2 นั่นเองนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เราจะแต่งนะ แล้วแต่เราจะแต่งในเอฟเฟกว่าเราต้องการว่าให้มันไปที่เลขไหนแล้วเลขไหนเป็น preset อะไรอันนี้ผมใช้แบบระบบ preset เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่หน่วงนะครับ ใช้ของ Foot Chocolate เนี่ยคือแบบโอ้โหเหยียบแบบลื่นๆเลยนะครับ ไม่หน่วงด้วยนะครับ ก็คือ Foot Chocolate หนึ่งอันมี 4 ปุ่มถูกไหมก็ใช้ได้ทั้งหมด 8 preset เลยนะครับ อ่ะโอเคต่อมานะครับเป็น C นะครับ อันนี้กรุ๊ปเนี่ยครับผมก็ตั้งไว้เป็น 8 แล้วก็ อันนี้เป็น กรุ๊ป1นะครับ8นะครับตั้งเป็น 8 ตามนี้เลยนะครับ C ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นรองถาดก็คืออันสุดท้ายเลยนะครับนี่อันสุดท้ายอันนี้นะ อันสุดท้ายนะครับผมลองมาหมดแล้วนะก็ อันสุดท้ายก็ใช้งานได้ เหมาะสมตามการใช้งานมากที่สุดนะ คือยังไงคุณก็ลองดูก็ได้ อันนี้มันก็จะเป็น step single step ก็คือกดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างไงก็ต้องลองดูลองเล่นดูให้เหมาะกับเรา เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ต้องการแค่เหยียบแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่นะครับ หรือบางคนก็ต้องการแบบว่า เหยียบทีเดียวไม่ต้องการเหยียบอันอื่นอะไรเงี้ยนะครับ มันก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็น89 ก็เป็นโซโล่1นะครับ แล้วก็โซโล่อันที่ 2 ก็จะเป็น 86 เพิ่มไดขึ้นมาหน่อยนะครับ เหมือนกันครับตั้งเหมือนกันเลย อันที่ D ก็เหมือนกัน นะครับ D ก็ใช้เป็นรองฐานอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ D ก็จะเป็น90 นะครับโซโล่ที่2นะครับเป็น 90 นะครับ ทั้งหมดจะมี 4 โซโล่นะครับ แล้วก็มี 91เนี่ยแค่นี้เอง นะครับวิธีการตั้งก็ง่าย ๆเลย แต่กว่าจะง่ายก็งงเหมือนกันนะโคตรงงเลย งงว่าทำไมมันตั้งแล้วมันไม่ได้ ที่มันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย คุณต้อง อันนี้ผมเคยเจอนะ คุณต้อง restart เครื่องมันด้วยนะครับ restart ไอ้ตรงเนี้ยนะครับให้ดู นะครับ ก็คือลองถอดปลั๊กออกนะครับ restart เครื่องของเจ้า GP5 แล้วก็ ลองปิดมาที่ O ก่อนนะครับ เนี่ย O เดี๋ยวแป๊บนึงO แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อบลูทูธออกไปก่อน ตรงนี้นะครับ ครับตัดการเชื่อมต่อออกไปก่อน แล้วก็ เปิดมานะครับ หรือไม่เราก็ปิดบลูทูธเลย กดคู่กัน นะครับอันนี้มันเปิดอยู่ต้องขออภัยแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มาละโอเค อันนี้คือตัดการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาตรวจสอบนะอันนี้87อันนี้ เท่าไหร่นะเนี่ยบางทีกดเนี่ยมันไม่ไป นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องปิดเปิดใหม่ อ้าวนี่ไม่ไปละเดี๋ยวเราปิดเปิดใหม่ นะครับบางทีมันก็แห้งๆ error มั่งอะไรมั่งนะ ใช่ไหม เนี่ยบางทีนะเราต้องกดออกพวกนี้ด้วยนะครับ บางที นะครับเนี่ยอันนี้ผมเจอปัญหาแล้วเห็นไหม ลองดูใหม่ไปยังไม่ไปวะ เนี่ยนะไอ้พวกนี้มันบางทีมันจะมีปัญหานิดๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ บางทีมันก็แบบว่า ให้เราแบบพางงๆอ่ะเอาจริงๆนะ มันพาให้เรางงมากอ่ะตอนนี้ไม่ไปละอ่ะ เดี๋ยวผมลองปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดเครื่องใหม่ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กอันนี้ดูก่อน สักครู่นะครับสักครู่ พอดีผมถือกล้องอยู่ นะครับเดี๋ยวผมลอง ปิดเปิดเครื่องใหม่ รันดูใหม่ อึ๊บโอเค สักครู่นะฮะ อ้าวมันไม่ไปวะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้มันก็ยังไปอยู่เลย โอเคไปละเห็นไหม อันนี้คือปัญหาแท้ๆจริงเลยนี่ ผมให้ดูนะพอปิดเปิดใหม่มันไปเห็นไหมครับเนี่ยตอนแรกมันไม่ไปมันไม่วิ่งนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูเลขดีกว่ามันไม่ค่อยชัดโอเค ทีนี้90เห็นไหม เดี๋ยวผมล็อกหน้าจอเลยจะได้ไม่นั้น เอ้าเดี๋ยวไปนึง โอเค98เริ่มตั้งแต่ก็87เห็นไหม88 89 90กดค้างเป็น91แบบนี้ นะครับ คร่าวๆเป็นต้นแล้วกันนะครับนะเห็นไหมเนี่ยบางทีเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะงงว่าเอ๊ะทำไมตั้งแล้วมันไม่ไปวะ เห็นไหมเนี่ยนะครับนี่คือถ่ายให้ดูปัญหาเลยนะครับนะเพราะบางทีเราเห็นเขาตั้งกันในคลิปเนี่ยแน่นอนครับมันสำเร็จมันเสร็จจบแล้วไงเขาก็เลยอัดกัน นะครับบางทีเขาไม่ได้อัดปัญหาตรงนี้ให้เราดูอันนี้แหละครับนี่คือวิธีแก้ไขปัญหาเลยคือคุณต้องเปิดปิดเครื่อง แล้วก็รีเซ็ตไอ้เนี่ยใหม่นะครับ นี่ครับมันถึงจะไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย มันก็แฮงก์มันก็ error ตามราคาของมัน จริงๆนะอันนี้เรื่องจริงอันนี้คือแบบคลิปผมในคลิป real ที่สุดแล้วไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ คืออยากให้เห็นปัญหาที่ผมเจอเนี่ยที่ผมเจอก็แบบเนี้ยบางคนก็เจอแบบนี้เหมือนกันว่าตั้งแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ไปวะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม หลายๆคนเจอเหมือนกันครับ บางคนเนี่ยถึงขนาดจะต้องหูผมของผมในตอนแรกนะผมงงมากผมก็เปลี่ยนไปเถอะ เปลี่ยน ไอ้เจ้าเนี้ย เจ้าฟุตเนี่ย เปลี่ยนเฮ้ยอันนี้มันก็ยี่ห้อเดียวกันมันก็ฟุตพัดเหมือนกันแต่ทำไมมันไม่ได้วะ ถูกไหมอัพเฟิร์มแวร์ก็แล้วมันก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยโหนั่งปวดหัวงงเป็น ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับที่แบบว่า เซตค่าแล้วเอ้ยมันไม่ไปว่ะ อะไรอย่างเงี้ยลองปิดเปิดใหม่นะลอง restart ระบบมันใหม่นะเหมือนคอมพิวเตอร์บางทีมันก็ hang hang รัวๆมั่ง hang error อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันได้แล้วเนี่ยมันก็ได้เลยนะครับมันก็แบบว่าไปฉิวตะหลิวติ้วเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันก็ไปตามที่เราสั่งมัน นะครับ บางทีเจ้าตัวนี้มันอาจจะรับคำสั่งตรงนี้มาไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เราต้อง อัพ เขาเรียกอะไรนะ restart restart มันใหม่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับใครดูแล้วงงก็ต้องขออภัยนะครับถ้าดูแล้วเป็นประโยชน์ก็น่าจะดีนะครับก็กดแชร์ให้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำตามที่ผมเจอปัญหาเนี่ยถ่ายให้เห็นเลยเห็นไหม แล้วก็บอกนิดนึงสำหรับการ เรียงเอฟเฟกต์ของผมก็ ง่ายๆเลยนะครับผมจะใช้ preset ในนี้ทั้งหมดแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย เป็นตัว boost เฉยๆเวลาผมโซโล่แค่นั้นเอง นะครับเวลาเอาไว้เนี่ยเอาไว้แบบพวก โซโล่เพิ่ม overdrive นะครับเพิ่ม distortion ให้มันแบบว่ากระหึ่มลุ่มล่ำแล้วก็มี delay ติดไว้ด้วยเผื่อต้องการที่จะ ใช้ delay ที่แบบว่ามันดังๆแล้วก็ค้างยาวๆหรือ time ที่มันแตกต่างกับตรงนี้นะครับแล้วก็สำคัญเลยก็คือตัวนี้นะครับไว้ boost โซโล่เลยหลักๆเลยนะครับ กดปุ๊บ boost ปั๊บเลยนะตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยโหย่านแต่ละอันแล้วก็ volume เขาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับ ลำโพงนี่ทะลุทะลวงแน่นอนแล้วก็ ชอบตัวนี้นะครับชอบ J48 ตัวนี้นะครับนะของ อันตัวนี้นะครับ คือมันเป็น phantom นะไฟ phantom เลยปล่อยไฟ phantom มาเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ J48 ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ คือสัญญาณดีมากแล้วก็ชัดมากแล้วที่สำคัญคือโอ้โหสัญญาณนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มี drop แน่นอนออกแบบเต็มๆนะครับ คือผมเล่นมาหลายยี่ห้อแล้วแล้วก็ มาลองเจ้าตัวนี้นะครับ คือแบบโหนี่ครับ นี่จะให้ถ่ายให้ดูนี่เห็นไหม ปล่อย phantom นี่เห็นไหมเนี่ย48 บวกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ เพราะว่ามันทำมาเพื่อ ปล่อยรับไฟ 48 อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือสัญญาณโอ้โหมันชัดอะ เหมือนพวกเบสเหมือนพวกอะไรพวกนี้ที่แบบว่าต้องใช้ phantom นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันชดเชยสัญญาณ มันมีไฟเลี้ยงไง ถูกไหมมีสัญญาณ มีไฟเลี้ยงก็แบบโอ้โหออกแบบ ยังก็ต่อสายแจ็คเข้าหน้าตู้ประมาณอารมณ์อย่างนั้นเลย คือชัดจัดจริงๆนะครับนะยังไงก็ลองเอาไปหาใช้กันดูนะผมบอกได้เลย confirm นะ ดีนะ เดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบกันเลย ของ ยี่ห้อเดียวกัน อันนี้นะครับมันก็ได้ไหมมันก็ได้นะ มันก็ได้แต่สัญญาณเนี่ย นะครับมันแล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้สัญญาณมันก็จะแบบว่า อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อาจจะมันได้ไหมมันได้นะแต่ว่ามัน ถ้าเทียบกับตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคือแรงเลยอะ <laughs> คือแรงแบบเหลือๆนะครับมันไม่ได้แรงธรรมดาคือมันแรงแบบเหลือเลยอะ มันเหมือนเราต่อสายแจ็คเข้าแอมป์แบบอารมณ์ประมาณนั้นนะครับไปหาลองเล่นดูไม่ต้องเชื่อผมหรอกไปหาลองเล่นดูแล้วจะ รู้เลยว่าความแตกต่าง ของการเปิดไฟ phantom กับไม่เปิดเป็นยังไงนะครับบอกได้เลยโคตรชัด แล้ว dynamic โคตรดี นะครับนะ ประมาณนั้นเลยนะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมีวาเล็กๆนะฮะวาตัวเล็กๆเอาไว้เท่ๆเฉยๆเอาไว้แบบว่า สวิงสวิงนะ แล้วก็มี tuner นะครับผมค่อนข้างจะใส่ใจกับการตั้งสายก็คือจะใช้ tuner นะครับของ Boss นะครับเป็นแบบ chromatic เนี่ย TU3 เลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างเที่ยงตรงด้วยนะครับก็ชอบมาตั้งนานแล้วของ Boss เนี่ยมันตั้งสายแบบ ตั้งสายได้ไวแล้วก็ตรงด้วยนะครับมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็จริงๆที่จ่ายไฟมีของ Shark แล้วก็มียี่ห้อดีๆก็มีอีกเพียบนะครับแต่ไม่รู้จะเอาอะไรลง นะครับ ก็หาอะไรได้หยิบจับอะไรใกล้ๆมือได้ก็นี่แหละลุยเลยนะครับ แล้วก็ส่วน ตัว ฟุตช็อกโกแลตก็จ่ายไฟโดย power bank นะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่าผมลองเอา power bank เนี่ยไปเสียบตามเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วเนี่ย มันเหมือนไฟมันไม่ถึงแล้วมันก็จี่ฮัมเยอะมากเลยผมก็เลยต้องใช้แบบ มีสายไฟเลยแบบเอาแบบเขาเรียกอย่างดีเลยอ่ะ เวลาพ่วงกันแล้วเนี่ยมันฮืมฮัมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องใช้ Shark มา ช่วยจ่ายก้อน นี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เสียบไว้ปกติเลยมันก็จะ ติดของวันปกติตรงนี้เนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้น่าจะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าพูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยตอนอัดคลิปตอนเช้าๆด้วยนะครับ โอเคหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แหละเพราะว่า ผมก็เจอปัญหานี้อยู่ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกได้เลยก็งมเป็นโอ้โห 3-4 ชั่วโมงเป็นวัน ก็ยังไม่ได้นะครับ ลองปิดเปิดใหม่ดูนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งลองปิดเปิดใหม่โหลดแอปใหม่ดูเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ที่อัปเดต ดูเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ดู นะครับได้ไม่ได้ยังไงก็บอกกันได้นะกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฝากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยซื้อขายแลกเปลี่ยนกีตาร์เอฟเฟกต์รับ setup กีตาร์เอฟเฟกต์ทุกชนิด ร้านอยู่รังสิตคลอง1แชทโทร 0831655688 ยินดีต้อนรับครับผมจัดไปจ้ะ